ผมวิบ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 แพลงผมนิดนิดนนิพวกผมแบฟักเก่งเลยแม่ฉันรับมาดิบดิบดิบดิิบแพทผมก็ตวิบวับวิบวับผู้หญิงยัะเข้ามาจับอย่าจนผมพูดคำว่าแม่ฉันับมาดิบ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  i'm right.